สวัสดีครับพี่ครับแนะนำตัวหน่อยครับทีละท่านเนาะ
ครับสวัสดีครับ ครับชื่อโชติครับวัชรินทร์จรโพครับ
อ่า
ผมชื่อสดครับวิโรจน์อยู่รอดครับผม
ลูกค้ามาจากไหนครับ
มาจากบึงครับ
บึงศรีราชาเนาะ
บึงครับผม
ครับผมพี่รู้จักเซนเซได้อย่างไรครับ
ค้นหาอยู่ทาง Facebook ครับผมแล้วก็ขี่รถผ่านก็เห็นอยู่ฮะ
ก็คือขับรถผ่านไปผ่านมาก็เห็นติดไฟแดงเนาะ
ใช่ครับ ครับ
ลูกค้ามีความประทับใจอะไรทำไมถึงเลือกตัดสินใจทำที่ร้านนี้ครับ
ครับมีความน่าเชื่อถือเรื่องการยกสูงการทำรถออฟโรด
อืม ก็คือการเปลี่ยนจากแนวเตี้ยมาเป็นแนวสูง
ใช่ครับ ใช่ครับน่าจะเก่งเรื่องสายนี้โดยเฉพาะนะครับ
ครับผม คุณพี่ขับรถรุ่นอะไรครับ
Toyota Vigo Champ ครับ
ตอนนี้รถ standard ของคุณพี่โหลดมากี่นิ้วครับ
เป็นย้าย ย้ายแหนบลงมาข้างล่างเลยฮะก็คือ
ย้ายแหนบลงมาก็คือเป็นเตี้ยเลย
ใช่ครับ ใช่ครับก็คือเตี้ยเลย
ครับผมแล้วของคุณพี่อะครับ
ผมเป็น All New Isuzu D-Max 4 ประตู Highlander ครับ
อืมโหลดมาประมาณกี่นิ้วครับ
โหลด โหลด step เดียวกันเลยครับ
step เดียวกันเลยเนาะคือเตี้ยแป๊กเลย
ครับผมย้ายแหนบ ครับผม
<laughs> ทำไมถึงจะเลือกเปลี่ยนแนวทางการแต่งเป็นแนวออฟโรดอะครับจากสายซิ่ง
ครับก็จุดจุดหนึ่งอะครับของวัยรุ่นเนาะ มันก็จะมีความอิ่มตัวครับก็คือเริ่มเบื่อและเริ่ม
พอละ
พอแล้วก็คืออยากแบบขี่นิ่มๆอยาก
อยากเปลี่ยนแนวบ้างละ สบายสบาย
ใช้งาน
ขี่นิ่มๆขับง่ายๆอย่างเงี้ยครับ แล้วก็เลยมองว่าต้องยกแล้วแหละคือชีวิตวัยรุ่นน่าจะพอแล้ว
อืม อืม พอแล้วเนาะ
ครับ
ครับผม วันนี้ลูกค้ามาทำอะไรบ้างครับสองคัน
ครับมีชุดล้อครับมีเปลี่ยน ยางครับมี
เปลี่ยนยางครับผม
ชุดช่วงล่างครับเป็นโช้คครับ
ชุดช่วงล่างเปลี่ยนโช้คเป็น Profender เนาะ
ครับ
sub tank ทั้งสองคันเลย
ครับ
ก็เดี๋ยวทำเสร็จแล้วเรามาลองดู feeling กันครับว่าการขับขี่เป็นยังไง
โอเคครับ
ดีกว่าเดิมไหมครับผม นี่ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับจากสายซิ่งสู่สายออฟโรดนะครับเดี๋ยวจะมาสอบถาม feeling ลูกค้ากันที่เราไป test กันว่าจะเป็นยังไงนะครับ
นะฮะทัศนวิสัยดีขึ้นไหมครับ
ใช่กว้างขึ้น
ทัศนวิสัยกว้างขึ้นเลยเนาะ
feel เหมือนสมัยป้ายแดงเลย
<laughs>
นิ่มดีนะผมว่า
นิ่งครับ นิ่งเลยครับ
ก็ลืมไปเลยครับ feel รถซิ่งครับคือมัน ความกระด้างอะไรเงี้ยมันหายไปหมดเลย
มันหายไปหมดเลยเนาะ
ใช่ครับเข้าโค้งหนึบมากนะครับแล้วก็
ครับผม
การขับขี่คือแบบมันแตกต่าง
แตกต่างจากเดิมเลย
กัน โดยสิ้นเชิง
ทัศนวิสัยก็ดีขึ้น
ใช่ครับ
ผม
การขับขี่ดีขึ้นเข้าโค้งดีขึ้นเนาะ
การ ครับผม
ของคุณพี่อะครับ
ผมก็ได้ความนุ่มนวล แล้วก็ไม่กระด้างเหมือนแต่ก่อน
ครับผม
เพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ ครับ
ทางเซนเซก็อยากจะฝากผลงานไว้ในช่องทาง Facebook YouTube TikTok และช่องทางอื่นๆด้วยนะครับเดี๋ยวฝากติดตามและกด Subscribe ในช่อง YouTube ด้วยนะครับ
Get low when the whistle go.